สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายตุ๋ยอยู่อ่าข้างนอกอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพาไป เที่ยวชมในเมืองเคมบริดจ์นะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวตามยายตุ๋ยมาได้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เป็นถนนอยู่รอบนอกนะจ้า บ่ทันได้เข้าไปฮอดในเมือง อันนี้ก็ทางที่สิย่างลัดเข้าไปในเมืองเลยจ้าเป็นสนามจ้า มีงัวนำเด้จ้านั่น เบิ่งงัวจ้างัวงัว งัวหลายสี พู้นน่ะเบิ่งอ้วนหลาย นม นมงัวแหมจ้าเบิ่งดูนั่น เขาเฮ็ดเป็นอาร์ตจ้ะ มีหลายโตอยู่จ้ะอยู่ในเมือง อันนี้อยู่รอบนอกนี่เขาก็เฮ็ดไว้หลายๆจุด มีเต็มเลย ยายตุ๋ยก็ย่างเข้ามาฮอดในเมืองแล้วจ้าตอนนี้ ตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นเอ่อป้ายรถเมล์เนาะจ้าเนาะเป็นป้ายรถเมล์ คนก็ยังบ่ทันได้ย่างหลายปานใดดอกจ้าเพราะว่าเขาก็ยัง ก็ยังย้านกันอยู่คือเก่าอะเนาะจ้า อันนี้ก็วันจันทร์แล้วแต่ว่าคนก็บ่ค่อยย่างปานใด ตอนนี้ยายตุ๋ยก็เข้ามาอยู่ในเมืองแล้วเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็มาเห็นงัวอีกตัวหนึ่ง ที่ยายตุ๋ยบอกว่าเขาเฮ็ดไอ้เป็นอาร์ตเป็นอิหยังนะจ้าอันนี้เขาสิตกแต่งด้วยเงินเหรียญจ้ะ เอาเงินเหรียญมาเรียงซ้อนซ้อนซ้อนกันเนาะจ้าเนาะเป็นรูปงัว ตอนแรกยายตุ๋ยย่างขึ้นไปเทิงห้างแล้วจ้าว่าสิพาไปเบิ่ง ห้างรอบๆว่าเขาขายอิหยังแหน่ แต่ว่ามันก็ยากสำหรับการที่สิถ่ายรูปถ่ายอิหยังเนาะจ้ะยายตุ๋ยก็เลยย่างลงมาข้างล่าง ก็เลยมาเห็นงัวน้อยสองตัวนี่แหละยืนอยู่นี่ นี่อีกตัวหนึ่งจ้ะ บ่น้อยเด้อจ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆนั่นล่ะ อันนี้เขาก็ประดับประดาเป็นรูปโลกเนาะจ้ะตกแต่ง อันนี้อยู่ในเมืองอะจ้ะตกแต่งเป็นรูปโลกเนาะจ้ะ บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิเข้าไปหาซื้อกับข้าวอยู่ในห้างก่อนเด้อจ้ะ ก็คือจั่งเห็นนี่แหละจ้ะ คนก็บ่ค่อยหลายเนาะ นี่ยายตุ๋ยก็ย่างออกมารอบนอกเลยจ้ะ สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ สิมีรถจักรยานหลายหลายเด้ จักรยานเขาก็มีหม้องให้จอดไว้เนาะจ้ะ ก็คือยายตุ๋ยบอกว่าเวลาเขาไปไสมาไสเขาก็ใช้จักรยานเป็นพาหนะส่วนมากเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิได้ไปขึ้นรถเมล์กลับบ้าน ขึ้นรถเมล์ก็บ่โดนดอกจ้า ประมาณห้านาทีหกนาทีนี่แหละจ้า ก็ถึงบ้านแล้ว เห็นบ่จ้า มีแต่จักรยานนั่นล่ะ อยู่ซุหม้องซุบ่อนน่ะโลด ประตูที่มองเห็นอยู่นั่นก็เป็นประตูของมหาลัยเด้อจ้ะ เป็นทางเข้าของมหาลัยอีก อีกมหาลัยหนึ่งนะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายตุ๋ยก็พาย่างส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยแหน่เด้อจ้าเด้อ แล้วก็จะเจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า